ถัดมาครับ สี่จุดสี่ compound complex form นะครับซึ่งเป็นลักษณะที่ประโยคนั้นมีความซ้อนในเชิงซ้อนความรวมความซ้อนที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับซึ่งต้องการจะแต่การนำเสนอมากกว่า หนึ่ง ไอเดีย เป็นไอเดียที่มีความซับซ้อนเป็นความคิดที่ซับซ้อนกับอธิบายบางสิ่งบางอย่างที่เป็นลักษณะมีการเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกันเป็นห่วงโซ่นั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้วก็จะเป็นลักษณะที่เป็นประโยคที่เป็นอิสระหรือ independence นะเป็น หนึ่ง ตัวหรือ สอง ตัว แล้วก็จะตามด้วยอีกหนึ่งประโยคที่เป็นประโยคที่เป็น dependent คือต้องอ้างอิงกับตัวอื่นอยู่ด้วยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยคือประโยค independent ก็คือประโยคที่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง กับอีก สอง ตัวที่เป็น dependent นั้นจะต้องอไม่สามารถเป็นประโยคที่อยู่ตามลำพังได้นะครับ ดูตัวอย่างที่ หนึ่ง นะครับ Although she has always lived in France, okay, she speaks fluent English because her mother was American and her father was Nigerian นะครับแปลว่าอะไรครับ ถึงแม้ว่าเธอจะอาศัยอยู่ในฝรั่งเศสก็ตาม เธอสามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่อง เพราะว่าคุณแม่ของเธอนั้นเป็นชาวอเมริกัน และพ่อของเธอเป็นชาวไนจีเรียนนะครับ Although นี่เป็น subordinating conjunction นะครับ She has always lived in France เนี่ยอาศัยอยู่ในฝรั่งเศสประจำเลย ตรงนี้เป็น adverbial clause นะครับ She speaks fluent English พูดอังกฤษได้คล่องมาก อันนี้เป็น main clause ประโยคหลักนะครับ เพราะ although เนี่ยมันมันลอยๆแล้ว ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับ Because นะครับเป็น subordinating conjunction นะครับเป็นลักษณะมาขยาย because her mother was American เพราะแม่ของเธอนั้นเป็นชาวอเมริกัน and นะครับ อันนี้เป็น coordinating conjunction เชื่อมกันนะครับ and her father was Nigerian อันนี้เป็น adverbial ทั้งคู่นะครับใครเป็นใครลักษณะเป็นขยายลักษณะของพ่อและแม่ของใครบางคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการซ้อนนะซ้อนซ้อนตัวแรกนะถึงแม้ว่าและก็และตรงนี้เป็นความรวมเอามาซ้อนกันก็เลยเป็นความรวมความซ้อนนะครับ อย่างที่สองครับ I missed the bus because I got up late, so I rode a bike to school นะครับฉันพลาดรถประจำทาง เพราะว่าฉันตื่นสาย ดังนั้นฉันจึงปั่นจักรยานไปโรงเรียนนะครับ I missed the bus นะครับ เป็น main clause ก็คือเป็นสถานการณ์หลักนะครับ ฉันพลาดรถ because มาขยายนะครับดังนั้นตรงนี้ because I got up late เป็น adverbial clause เนี่ย การกระทำที่มันช้าคือการตื่นเนี่ย so ดังนั้นนะ coordinating เพื่อให้เกิดความเชื่อมโยงกันเป็นเหตุเป็นผลกัน so I rode a bike to school จึงต้องปั่นจักรยานไปโรงเรียนนะครับ ก็เป็นลักษณะของ adverbial clause คือปั่นจักรยานไปขยายว่าทำอะไรต่อไปนะครับ และท้ายสุดนะครับ After I graduate from college, I wanted to travel, but I had to work immediately นะครับหลังจากสำเร็จการศึกษาในระดับวิทยาลัย ฉันอยากจะไปท่องเที่ยว แต่นะครับแต่ก็ต้องทำงานทันทีนะครับ After นะครับเป็นเงื่อนไขเป็น subordinating conjunction นะครับ I graduate from college นะครับสำเร็จการศึกษาจากที่ไหนจากวิทยาลัยจึงเป็น adverbial ไปขยายการกระทำนะครับ I wanted to travel นี่ประโยคหลักอยากที่จะท่องเที่ยว but นะครับมีมาคั่นอย่างนี้ก็คือเป็น coordinating conjunction นะครับ but I had to go to work immediately แต่ต้องทำงานทันทีเลยนะครับก็เป็น adverbial เช่นกันลักษณะขยายการกระทำอยู่นะครับก็เป็นลักษณะของประโยคความรวมความซ้อนนะครับก็จะมีความซับซ้อน แต่สังเกตคือต้องมีหนึ่งตัวที่มีความเป็นประโยคที่เป็น independent นะคืออยู่ลอยๆคนเดียวได้ แต่อีก สอง ตัวนั้นจะต้องมามาขยายลักษณะของการให้ข้อมูลเพิ่มเติม แต่ไม่สามารถอยู่ตามลำพังได้นะครับ ทีนี้เขาก็เลยมาดูว่านะครับ sentence construction การสร้างประโยคเนี่ยเขาบอก coordination นะครับเป็นวิธีการรวม สอง หรือมากกว่ามากกว่านั้นนะครับ ที่เป็นประโยคที่สมบูรณ์แล้ว ไม่ใช่เพียงแค่ทำให้ประโยคมันยาวขึ้น แต่มันลักษณะมีบอกถึงความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันระหว่างความคิดที่คล้ายกันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเรียกว่า parallel structure นะครับ ก็คือการให้มีความหมายที่สอดคล้องกัน แต่ในตัวศัพท์บางครั้งนะครับ ศัพท์บางตัวก็เป็นตรงกันข้ามกัน แต่เขาเรียกรวมๆเป็น parallel นะครับ คืออะไรบ้างนะครับ มี and but for nor so or yet นะครับ ตัวอย่างนะครับ They live in her hometown นะครับ พวกเขาอยู่ในบ้านเกิดของเธอ เมืองเกิดของเธอ yet they were not happy นะครับ ถึงกระนั้นนะครับ พวกเขาก็ไม่มีความสุขนะครับ ถึงจะอาศัยอยู่บ้านเกิด แต่ก็ไม่มีความสุขเขาซะเลยนะครับ Audrey didn't have a good job nor did Jim นะ Audrey ไม่ได้รับงานที่ดี และจิมก็เช่นกัน nor ที่ปฏิเสธนะครับก็จิมก็เช่นกันนะครับ ก็ไม่ได้งานที่ดีด้วยนะครับ ตัว coordinating conjunction เนี่ยตรงเนี้ยอาจจะไม่สามารถเอามาเชื่อมโยงกับโครงสร้างที่แตกต่างกันได้ ดูตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าไงนะครับ The journalist is successful and well liked นะครับนักข่าวคนนี้ประสบความสำเร็จมาก แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบมาก อันนี้ถูกต้องเพราะเป็น adjective ทั้งคู่ แต่พอได้บอก the journalist is a success อันนี้เป็นคำนามนะครับ and well liked อันนี้ไม่ถูกนะครับ ไม่สามารถเชื่อมลักษณะอย่างนี้ได้ ฉะนั้นต้องต้องระวังนะครับ อย่าอย่าใช้ผิดโครงสร้าง อย่าใช้ผิดในเรื่องของ part of speech คือเรียกประเภทของคำให้เหมาะสมให้สอดคล้องกัน subordination นะครับ เขาบอกว่าเป็นวิธีการนะครับรวมประโยคที่เป็น independent คือเป็นประโยคอิสระหนึ่งตัว กับอีกประโยคที่จะเป็นจะต้องมีตัวมาให้เกาะเอาไว้นะเป็น dependent ตัวอย่างเช่นนะครับ After it had stopped snowing I went outside เนี่ยหลังจากที่หิมะมันหยุดตก ฉันก็ออกไปข้างนอก หลังจากที่มันหยุดตกนี่เป็นลักษณะที่ไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ เพราะมีคำว่าหลังจากมันหมายความว่าและอะไรต่อนะแต่ถ้า I went outside ฉันออกไปข้างนอกฟังแล้วได้เลย ดังนั้นก็เป็นลักษณะที่เป็น subordination นะครับ โดยปกติเนี่ยสามารถที่จะทำการบอกถึงความสัมพันธ์นะครับระหว่างความคิดเห็นความระหว่างแนวคิดเนี่ยทำอย่างไรก็ได้ ซึ่งลักษณะของการการ subordination เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายนะครับ เป็นลักษณะที่ของบอกความสัมพันธ์ระหว่างความคิดเห็นนะครับ หรือนะจะแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างข้อเท็จจริงกับความคิดเห็นก็ได้นะครับ โดยเพื่อให้เกิดความชัดเจนแล้วก็เจาะจงลงไป ดูตัวอย่างนะครับ I opened the medicine cabinet and a bottle fell out นะครับ ผมได้เปิดกล่องยาออกมานะครับ แล้วก็ขวดยาก็ตกลงมา อันนี้เป็น coordination นะครับ เป็น and นะครับ เป็นลักษณะทำอย่างนี้และก็อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น sub นะเป็นลักษณะของใช้คอมมาเข้ามาคั่น When I open the medicine cabinet, a bottle fell out นะครับ ตอนที่เปิดว่ามันก็ตกลงมา มันความสอดคล้องกันนะครับว่าเป็นอย่างนี้นะ พอเปิดเมื่อเปิดออกมามันหล่นออกมานะครับ เขาบอกว่า in sentence A ในประโยคแรกนะครับ coordination conjunction and เนี่ย เป็นเพียงแค่การเติมข้อเท็จจริงเข้าไปว่าอีกอันนึงนะครับว่าพอเป็นอย่างนี้และก็อย่างนี้แต่ที่ประโยค B เนี่ยมันบอกถึงนะครับประโยคหลักเนี่ยว่าเป็นการเปิดว่า เปิดกล่องยาขึ้นมา และมีประโยคที่เป็น dependent เนี่ยเป็นลักษณะของเงื่อนไขว่าเป็น มีการระบุเงื่อนไขของเวลาว่าเมื่อเปิดออกนะครับ มันก็ทำให้เกิดผลอะไรตามมาก็คือกล่องยาออกมาคือมีความเกี่ยวข้องผูกพันกันอยู่เนี่ยซึ่งตรงนี้สามารถนำมาให้เกิดความความผูกพันระหว่างตัวสถานการณ์ทั้งสองตัวแบบเป็นข้อเท็จจริงนะครับ และนั่นนำมาสู่ตรงนี้ครับนะฮะแบบฝึกหัดซึ่งคงไม่ลงลึกอย่างที่เป็นอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะแต่แค่จะ จำแนกให้ได้ว่าประโยคที่เอามาเรียบเรียงให้เห็นนี้ สิบห้า ข้อนี้นะครับ ตัวไหนเป็น simple form นะครับตัวไหนเป็น compound ตัวไหนเป็น complex นะครับและตัวไหนเป็น compound complex โดยใช้ตัวย่อนี้นะครับจะแบบฝึกหัดก็จะมีให้อ่านดูนะครับ ซึ่งก็อยากให้เราศึกษาดูนะครับ จริงๆมันก็จะมีคำกุญแจให้สังเกตอยู่นะครับแล้วลองแปลดูว่าถ้าหากว่า แต่ละตัวแต่ละประโยคนั้นสามารถอยู่ได้ตัวเขาเองแต่ว่านั้นเขาเป็น independent แต่ว่าก็ทำเอ๊ะมันไม่สามารถอยู่คนเดียวได้แต่นั้นมันเป็น dependent และและแนวโน้มมันก็คือจะเป็น complex แต่ถ้ารู้สึกว่ามันมีทั้งผสมผสานกันก็แสดงว่าเป็น compound complex นั่นเองนะครับลองทำดูใน practice สิบ นะครับและเช่นกันครับ practice สิบเอ็ด นะครับสถานการณ์นี้ มีประโยคมาแต่ให้จำแนกว่าตัวใดเป็น dependent นะคือจำเป็นต้องมีประโยคอื่นมาช่วยขยายความ หรือตัวใดเป็น independent คือสามารถอยู่ได้ตัวลำพังนะอันนี้ก็จะมีอีก สิบ ข้อนะครับ และนั้นนำมาสู่ส่วนสุดท้ายแล้วครับ ก็คือเรื่องของ parse structure trees นะครับ ซึ่งลักษณะของโครงสร้างต้นต้นไม้โครงสร้างที่เป็นการวิเคราะห์ หรือให้รายละเอียดเกี่ยวกับโครงสร้างว่าประโยคนี้มันเกิดจากการรวมตัวของ ลักษณะของคำประเภทใดบ้าง เขาจะใช้รูปแบบของแผนภูมิต้นไม้นะครับ โดยมีลักษณะเป็นตัวย่อนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ คือประธานนะครับ noun phrase auxiliary V P นะครับ คือเป็นเป็นเป็นประธานขึ้นต้นเป็นเป็นกลุ่มคำนามก่อนนะครับ และตามด้วยอาจจะเป็นกริยาช่วย แล้วก็เป็นกริยานะครับ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่านะ S ตัวนี้มามาใน sentence นะครับ N P noun phrase นะครับ auxiliary verb คือ aux นะซึ่งตัวย่อนี้ต้องจำนิดนึงครับ เพราะว่ามันจะช่วยในการทำ parse tree ได้ง่ายขึ้นนะครับนี่แหละแล้วมันคืออะไรนะครับ ก็คือลักษณะของการจำแนกว่าถ้าหากว่าเป็น noun phrase นะครับอย่างเช่นคำว่า the rhythm นะครับสองคำนะครับ the ทำหน้าที่เป็น d นะครับ d ที่เป็นอะไรเดี๋ยวเรามันจะมีผมจะมีรายละเอียดด้านหลังท้ายสุดเปิดให้ดูก่อนก็ได้นะครับ ในท่าสุดท้ายนะครับจะมีตรงนี้นะครับเป็นตัวขยายว่าตัวย่อแต่ละตัวนั้นคืออะไรนะครับ ซึ่ง D ตัวนี้ก็คือ determiner นะครับบางครั้งเขียนว่า D หรือเป็น det it ก็คือเป็นตัวเจาะจง ความไม่เจาะจงก็คือ the นั่นเองนะครับ ผมกลับมาต่อนะครับ rhythm เป็นคำนามนะครับ มี two nodes นะครับ มี สอง ตัว ก็เลยเป็น noun phrase นี่ประกอบคำว่า determiner แล้วก็คำนามเป็น the rhythm นะครับ พอมี สาม ตัว the natural rhythm natural ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ก็เลยตรงนี้ทำหน้าที่เป็นพอเป็น noun phrase มี adjective phrase ใน adj แทรกเข้ามาด้วยนะก็คือเป็น the natural rhythm แต่ทั้งหมดอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าไปขยายคำว่า rhythm ที่แปลว่าจังหวะ แต่เป็นจังหวะแบบธรรมชาตินะครับ แบบที่ สอง ครับ พอเป็น sentence คราวนี้ก็จะครบเลยนะครับ มีประธาน มีกริยา มีกรรมนะครับ ตัวอย่างนะครับ I will run นะ I แน่นอนครับเป็นประธาน pr ที่มาจากคำว่า pronoun คือสรรพนามนะครับ will auxiliary verb แบบไหนแบบ future แบบอนาคตนะครับ run เป็น V P ที่เป็น verb phrase ในส่วนของ verb เฉยๆก็คือ run แต่พอเป็น I will tell her the story นะครับ เริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นอย่างไรครับนะ I pronoun สรรพนามนะครับ will เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่แตกต่างคือ verb phrase จะไม่ใช่แค่ตัวเดียวและมันมีถึง tell her the story นะครับ แน่นอนก็ต้องวิเคราะห์ว่า tell คืออะไรคำกริยานะ her นี่เป็นเป็น pronoun แต่เป็นถูกกระทำนะครับ เป็นกรรมนะครับ the story เป็นอีกหนึ่ง noun ที่ทำขยายว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกเล่า ก็เลยเป็น noun phrase ตรงส่วนนี้ สังเกตดูครับ ก็จะมีการจำแนกลงไปตัวต่อตัวลงไปเลยนะครับ ตัวอย่างถัดมาครับนะครับ he worked so very extremely carefully นะครับ เขาทำงานอย่างระมัดระวังอย่างที่สุดจริง ๆ นะครับ สังเกตดูนะครับ แน่นอนครับก็จะเป็นประธานกริยาเหมือนเดิม ตรงนี้นะครับ he นะครับเป็นประธาน auxiliary verb บอกว่าเป็น past เพราะว่ากริยาเติม ed เนี่ยก็ทำหน้าที่เพียงแค่ระบุว่าเป็น past แต่กริยาจริงอยู่ตรงในส่วนของ verb phrase นะครับ worked เติม ed worked นี่ work อย่างไร ก็จะกลายเป็น verb phrase ซึ่งจะต้องทำการอย่างนี้ครับ สังเกตดูนะครับ มันจะเป็นลักษณะอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกันต้องเกาะกันไว้ so very ก่อนนะครับ so very แล้วเอาไปขยายกับ extremely ทีหนึ่งและ extremely จึงไปขยายท้ายสุดก็คือ carefully นะครับพูดง่ายคือตัวไหนที่เป็นตัวหลักนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็พ่วงเข้าไปท่วงเข้าไปนะครับ ถัดมานะครับ I haven't seen this sentence before นะครับ ฉันไม่เคยเห็นประโยคนี้มาก่อนเลยนะครับ I นะครับ auxiliary verb เป็น present นะครับ เป็น haven't นะครับ เป็นกริยาช่วยนะครับ กริยาแท้ seen สังเกตนะครับ this sentence before นะครับ this sentence ตัวนี้เป็นคำนามโดยมี determiner เป็นการเจาะจงลงไป ก็คือสิ่งนี้ ขยายอยู่ในหมวด noun phrase และท้ายสุด before เป็น adverb นะครับ ก็คือเป็น adverb phrase คือ A D V P นะครับ ก็คือ before ก็มาก่อนเลยนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างตามนี้ และสุดท้ายครับนะครับ The very young child walked from the school to the store นะครับ เด็กตัวที่อายุน้อยมากๆนั้นทำการเดินจากโรงเรียนไปยังห้างเลยนะครับ ซึ่งกริยาคือคำว่า walk สังเกตครับเซลล์ข้างหน้ามีถึง สี่ ตัว ก็จะต้องจำแนกไปครับ determiner หนึ่ง ตัวละนะครับ very นะครับเป็น adverb phrase นะครับเป็นขยายอะไรเป็นขยาย adjective จะเป็น adverb นะครับ adjective คือ young the very young นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลไปขยาย noun noun จะอยู่ท้ายสุดตรงนี้ทั้งหมดเป็น noun phrase นะครับ auxiliary verb เป็นอะไรครับ เป็น past tense ก็เลยเป็น auxiliary past กริยาอยู่ตรงนี้ครับ work ทีนี้ต่อไปครับ from school from the school to the store ก็ลบไปเลยครับ เป็น preposition นะครับ from นะครับ the school the เป็น determiner กับ noun นะครับ to นะครับเหมือนกันครับเป็น preposition นะครับและ the store นะครับก็เป็น the สังเกตถ้าเป็น the แต่ละเนี่ยจะเป็น determiner และก็ noun ตลอดนะครับก็จะเป็นลักษณะของการแยกแผนผังต้นไม้ที่เป็นการวิเคราะห์อย่างนี้นะครับและนั่นนำมาสู่ practice twelveนะครับ จากประโยคเหล่านี้นะครับทำการลองสร้างแผนภูมิตามนี้เลยนะครับว่าถ้าจะต้องจำแนกออกมาเป็นแผนภูมิเนี่ยน่าจะเป็นการเขียนในรูปแบบใดได้บ้างนะครับ สี่ ข้อนะครับอย่างที่ผมบอกว่าตัวย่อทั้งหมดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนะมี sentence มี independence I C นะครับ D C dependence relative clause R C นะครับ noun phrase N P นะครับ V P คือ verb phrase adjective phrase นะครับก็คือเป็น A D J หรือ A D J P ก็ได้นะครับ เป็นตัวย่อแบบตัวตัวพิมพ์ใหญ่หรือตัวเล็กก็ได้ A D V คือ adverb คือ adverbial นะครับก็คือเป็นคำกริยาวิเศษ P P prepositional phrase นะครับ D มาเออ det เป็น determiner นะครับ N คือ noun pro นะครับคือ pronoun ครับอาจจะแค่ P R ก็ได้นะครับ A หรือ adjectives นะครับ A D V adverb P preposition C คือ conjunction V คือ verb M V main verb อันนี้เป็นลักษณะให้รายละเอียดมาเยอะเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ต้องเอามาใช้ทุกตัวให้มองดูว่าสถานการณ์นั้นเราจับในด้านไหนนะแต่ถ้าถ้าในลักษณะของการฝึกเนี่ยอาจารย์ผู้สอนน่าจะเน้นความสำคัญลักษณะคล้ายๆ กับตัวแผนภาพที่เห็นในในตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกสามตัวนี้นะครับ ลองศึกษาดูลองลองทำแบบฝึกหัด ซึ่งจะเป็นทั้งแบบฝึกหัดทั้งหมดออนไลน์นะครับลองลองรับลิงก์จากอาจารย์ผู้สอนแล้วลองพิจารณา แล้วก็หากมีข้อสงสัยถามอาจารย์ผู้สอนชั้นเรียนนะครับ